กราบสบายดีสบายดีคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้อง มาพบมาพ้อกับแม่น้องเชออีกแล้วเนาะเมื่อเช้านี่บอกว่าพากันมาตลาดเนาะพองเชอก็เลยพาเลยมาพี่เลยพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นั่งอยู่ พอดีว่าเพิ่นมาเพิ่นพามาเลาะเบิดมือเลยมื้อนี้เนาะเพิ่นบอกว่าไหนๆได้ออกมาแล้วเพิ่นว่าเนาะก็พาสองแม่ลูกออกมาเลาะเบิดมือเลยซะเพิ่นว่า พองเชอก็เลยพามา ริมฝั่งโขงพ่อแม่พี่น้องผู้แม่น้ำโขงพี่เด้เนาะ พี่ ยามแรงเลยพอดีค่ำเลยมาฮอดพี่น่ะ สองพ่อลูกเพิ่นอ้ามืดแท้ แดดส่องทั้งนี้เนาะ น้องเชอก็แลนเลยแลนทั่วเดินเลยตื่นเต้นเรากะ
ไปแต่ดำดำจุ่ม
ผู้พ่อเพิ่นอัดกาแฟนึง สบายดีน้องเชอ
สบายดีเพิ่นอืมสบายดี
<laughs> พามาฮอดพี่เลยมื้อนี้เนาะ
โอ้ยสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สู่คนเด้อเนาะ
เลยน้องเชอ อ้าพ่อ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 ไปเอากาแฟเจ้าแลนแล้ว
เจ้านอนบ่หลับเลยมื้อแลงค่ะ
<laughs> เนาะ
เอ้
พี่ของเจ้าอยู่พี่ตั้งขมอกอยู่พี่แลนไปเอาของพ่อเพิ่น
ย มาพี่มาพี่
เสร็จปากนะลูกปากเมือกแท้นะ
มาพี่มาพี่
เบิ่งคือมัวมัวแท้เบิ่ง
เอ้มาพี่มัว นี่แหละ
<laughs> ไปไปมามามาฮอดพี่เลยตีมาฮอดริมของเลย ไปพวกนี้บรรยากาศดีขนาด
นี่แหละพี่น้องเนาะตอนนี้อยู่ ที่สวรรณเขตพี่น้องเนาะ
โดย
อยู่ริมคลองอยู่พังนั่นเป็น
อยู่ฝั่งมั่นแมนมุกดาหาร
ทางไทยมุกดาหารพี่น้องเนาะ
โดยสบายดีพี่น้องฝั่งไทยเด้อแม่พี่น้อง
แต่มื้อนี้พา
<laughs> ใกล้ๆเนาะใกล้กันเลย
พาครอบครัวมาพักผ่อนไว้พี่น้องเลยเนาะจัง
ไหนๆได้ออกมาเลยติ
หลังจากลงมาจากกัน
อันเซโน
เซโปนพี่น้องเลยเนาะเมืองนอง
เออเซโปน
อ่าก็เลยอ่ามีเวลาให้ลูกให้เมียมื้อหนึง แต่เป็นมื้อพี่น้องเลยมื้อนี้
<laughs> น้องเชอ ดีใจว่าเชอได้ออกมาเที่ยวลูก
อ๋อเต้นเต้นหนึ่งร่องมื้อนี้ก็
เต้นดังๆแล้วก็หวนเฮทั่วเดิน
โอ้ยก็มาชมบรรยากาศยามแลงพี่น้องเลย
บรรยากาศดีดีเนาะ
ว่าอากาศดี
โดย
มาชมแม่น้ำคลองพี่น้องเลย
ปะจะพาไปย่างมองนั่นปะ
ช่วงนี้ก็ น้ำจากลงไงเนาะน้ำลง
น้ำขึ้น น้ำขึ้นบ่อาลงบ่เอาคือคือหลายแท้
ลงแล้วพี่น้องเลยเห็น เห็นชายหาดอันโอ้เห็นบ่สัน
อ๋ออัน
อ่าสันทรายอยู่ทางคลองเนาะริม
ทางกลางหันบ่
กลางคลอง
โอ้ข่อยว่าน้ำขึ้นได้นี่คือเดียวมากคือแบบเอินเตินอยู่คือหลายแท้
น้ำลงแล้วพี่น้องเลยเนาะเบิดผ้าเบิดฝุ่นแล้ว
โอ้ลงเลยติ มา แม่งเชื่อว่าน้ำขึ้นเนาะคือคือหลายมาพี่น้องเช้าพี่ลูก เอิ้นพอมาอ้ามาชมบรรยากาศยามแลงพ่อแม่พี่น้องคือบรรยากาศดีคักแน่ดีเนาะเนาะ อ้าผู้ลานเพิ่น เป็นลานกว้างเลยเนาะ ตอนแรงๆคือสิคักเนาะ ผู้เห็นแลน
อากาศดี มาประมาณนี้แหละพี่น้องเลย
อากาศดีลี
อืม
อ้าน้องเชอ
มาทำลายกันบ่เห็นเนาะมันบ่เห็นน้ำ
จับแม่จับแม่น้องเชอกิ่งเด้อ มาแดดส่องกล้องเนาะสีมืดๆแน่
ไป น้องให้อุ้มบ่
ว้า อยากให้อุ้มเด้อุ้มเด้ อุ้มเบิ่งเด้น้องเชออ้า
ซับ
ลุยน้ำบ่
อุ้ยดอ
ลุยน้ำบ่
พี่น้องเลยเนาะโอ้ผู้ นั่นผู้พี่น้องเลย
<laughs>
ทางฝั่งไทย
คักเนาะ
แต่เพิ่นเอิ้นหน่วยผู้อย่างเกาะอันนี้เนาะ
จักดิ
คอมเมนต์นั้นมาบอกนี่เด้อเนาะ
<laughs>
มุมไกลๆพี่น้องเลย
สิเห็นอยู่บ่เนาะก็คือสิมืด
น้ำลงหลายอยู่ได้อันนี้นะ
ๆโอ้ข่อยระว่าน้ำขึ้นได้นะเพราะว่าคือเห็นแบบเออคือว่าแล้วเนาะเราก็บ่ได้มา
ถูกเป็นสันทราย เนาะ ชายแดนกลาง เป็นแดนกลาง
เรื่อย
นั่นแหละพี่น้องเลย โอ้เย็นๆเนาะทางบ่าวเตียงเพิ่นก็กำลังสิพาน้องบิวเพิ่นมาหลัง
ห่านมาคือกันติ
อยากพาอัน
อ่าพามาชมบรรยากาศคือกันเนาะตอนแรงๆนี่
โทรหาบ่าวจันว่าบ่าวจันว่าพาแม่น้องเสือกับน้องเสือลงมาสวรรค์เพิ่นก็จะลิ้วมาน้ำหลัง ว่าซั่นราคาเด้อว่าซั่นพี่น้อง
<laughs> บอกว่า บอกเอ้ยบีมาน้องเชอ
อยากมาเบิ่ง
อ่าบรรยากาศดีเสือกลมเย็นจุ้ยๆ
อากาศตอน แลงๆเอ่อมีแต่คนออกกำลังกายพ่อพี่น้องเลยเนาะ
อยู่ยามแรงเนาะ
เพราะว่าเพิ่นที่ทานบนพักผ่อนเนาะ
อืมคักอีหลีเลยแบบว่า
แดนกลาง ชมวิว
ลื่นหูลื่นตาเนาะ
แม่นเลย
โอ้ มาเป็นมือของน้องเชอกับแม่อีดีซะมื้อนี้
แม่น
ป้าพ่อพาไปเบิ่งทางนั้นแหน่ปะ
เนาะทางนั้นเป็นเอ่อพญานาคของพี่น้องเลยพญานาค
อันพญานาคเนาะ โดย
เอ่อเฮาไปกราบไหว้บูชาอยู่พุ่นเนาะ
โดยพาไปเบิ่งแหน่ปะ
อ่าถูกปะ พญานาคใหญ่เออ
พาไปเบิ่งใกล้ๆแหน่ น้องเชอบ่ได้ลืมหยังบ่ลูกน้องต้นไม้บ่จะนั่ง
เนี่ย
เฮ้อ <laughs> ลูกสาวเอ้ย
อ่าผู้เนาะเพิ่นขายคันเวงอยู่ปะเอาคันเวงไปกราบ
ไปกะพญานาคบ่
เอ่อกราบพญานาคต้องการพี่น้องเนาะ
โดย
เออตัว
ลมเย็นจุ้ยๆ ป้าตะ
อากาศดีพี่น้องเลย
อากาศดีอีหลี
เอ่อพักผ่อนเนาะ
เนาะพักผ่อนสมว่าเออพักผ่อนดีๆได้แบบนี้นะ รถเด้อ
กาย โอ้มีเครื่องออกกำลังกายได้นี่เนาะ
เป็นอันนั้นบ่เป็นสนาม
ว่าจันก็ไม่ได้ออกกำลังกายแต่โดนเลย
เด็กน้อยดินไปจักอันนี้
บอกออกเป็นยังไงนะ
ผู้ใหญ่บ่ น้องเชอออกกำลังกายบ่น้องเชอ <laughs> อ่าคัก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 
ผู้ว่าเนาะ พญานาคบ่
อืม
อืม
น้องเชอบ่ได้เคยมายามแรงแบบนี้จักเทื่อเนาะ
อืม
เคยมาแต่บุญช่วงเฮือ
คนตลายอยู่ก่อน
สุดก่อนพูน
โอ้ นี่พากันบักเบงไปกราบเป็น
โอ้
พญานาค
เอาแม่
โอ้ยสบายดี อันอันสไลเนาะนี่เนาะ
โดย เด้เจ้าของแล้ว
กูสไลก็
อ่ะมาทางนี้เนาะ
สิบพันกี
เอาคู่หนึงให้น้องเชอกับพ่อนะ
กูเนาะ อันนี้ได้สัน
ปัญหาเลยเอา
พันห้าบ่
โดยแต่ปัญหา
อ๋อจะพันห้านำบ่ อันนี้สไล
อ่ะเป็นสุดเลยปะ
ท่านโดยเป็นสุด
โดย
ไปกราบเลยเนาะ อ่ะไปเอาเนาะเอาจัดให้
ให้เพิ่นจัดให้
ครบเนาะแล้วก็ไล่เด้ จบ น้ำในน้ำสีน้ำแดง ที่คือกาบตา
<laughs>
เนี่ยน่ะบัญชีว่ามัน ที่เห็นคนขายอัน เอ่อบูชากันมาเก่งลายได้มันเนาะ มีทูบน้ำบ่
แม่ไม่เคยเป็นหมาย
มีทูบมีทูบ
เออเราให้ได้ได้ถูก
นี่คือ
ได้พอไว้นี่เด้อ
เป็นเป็นอะไรที่
ที่สามสิบห้าพันอ่ะ
สามสิบห้า
สามสิบห้าพัน
เดี๋ยวแม่จ่ายก็ได้
อ่ะบูซาบูซา
จะ
อ่ะ
เอ้ยจะสั่งนี่คน้น้อย
โอ ย
อืม พาคนน้อยมาเลาะยิ้มคลอง
<laughs>
ไม่ได้พาเพิ่นมาเพื่อ
พูนมาตะกี้พูนเนาะ มาตะกี้ก็บ่ได้มายามนี่เนาะเชยเฮาบ่ได้เห็นบรรยากาศยามแลงๆแบบนี้
ตก
อืมงามงามงามไปไปบัดนี้
โอเค เดินอ่ะ
ใจการโชคการเฮงเด้อ
โดย ไปขอพรไป
ครับ ครับ
ถือเบิดบ่มาในแม่ถือนะ
พออยู่หันเด้อ
โดยโดย
ขอบใจขอบใจ
ใจ
โดยโดย
โดย ไป <laughs> น้องเชออยากได้ดีโด เอาไปไหว้เลยดู
โอ้โห ไม่ไหวได้ก็คือจะ
เอาไปไหว้ไปในห้องของเจ้าอยู่รถพอดีอ้าวขอขอ ขอไปไหว้ก่อนเด้อ น้องเชออยากได้ดีโด
ตัว
น้ำหวานน้ำส้มน้ำแดงเพิ่นเนาะ ดูยพี่โอ้บรรยากาศงามดีเลยเนาะแจ้งแจ้งเลยนะ
ไงทั้งเงา
ว้าพญานาคงามแท้น้องเชอ โอ้
เนี่ยเด้เนาะ
สูงคักกะลีนี่ ว้างามหูงามตาพ่อแม่พี่น้อง อืม เดี๋ยวไปฟังไทยใกล้ๆกันเนาะสบายดีเด้อ ใช่พ่อน้องเชอ
เอาเมนูเชอร์กลับบ่
ให้ให้พ่อน้องเชอกลับก็ได้พ่อน้องเชอใส่สันนะ
มามา ครับลงน่ะ ลงลงลงเดี๋ยวพอ
ระวังระวังรถด้วยลูก
ไป
มาพี่มานะแม่พี่มาย่างมานะแม่พี่มาอ่ะให้พ่อเนี่ย
โอเคอ่ะ
อืมมาพี่น้องเชอนะพี่อยากได้น้ำพ่อได้อ่ะ เดี๋ยวได้ปะนี่ โอเคเนาะเดี๋ยวให้พ่อน้องเชอเพิ่นไหว้พญานาคก่อนขอพรก่อนเนาะน้องเชอทูจ้าดิลูก ทูทูไหม อ้าวเด็ดเด็ดเด็ดสองตาละ สุจ้านี่กูว่านี่โบทุไปสั่งพูดนะพ่อเราไปปะไปทูจ้าน้ำพ่อปะ อ้าว ใช่ลูก บอลบอลนั้นนั่นเพิ่นบอลใต้ทูบบ่ เห็นบ่มันอันไฟหมอดอะเนาะ อ่าหักแทงเชอเนี่ยทูจ้าไม่ดุไปทูจ้าไปให้น้องเชอจูน้ำเลยเด้อ น้องเชอสิไปน้ำแล้ว ทูอ่ะนั่งน้ำพ่อนั่งน้ำพ่อ อ่ะทูจ้าลูกทูจ้า ทูจ้าโดย
สาธุ
อ่าท
สูาธุ เนาะลงมือนั่งลงนั่งลง
<laughs> นั่งลงลูกนั่งลงโดย
อธิษฐานเด้อ
เพิ่นเบิ่งพ่อเพิ่น
ดีเด้อ
นั่งลงนั่งลง ถูกไหมมันนี่ เพิ่นก็ได้เฮ็ดอันนั้นเด้เฮ็ดปิดตาเด้ น้องเชอขอพรเด้อเดี๋ยวเบิ่งพ่อเด้ <laughs> เพิ่นนอนเนาะเพิ่นนอนในรถโดดหัวจนหยุ่งจนยองแม่ก็ไม่ได้มัดให้ใหม่เลย โดยหาน้องเชอถูกแล้ว อ้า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 
เนาะไปไปบัดนี้
อย่าไปใกล้ทูบพอมาพี่มาพี่มา
เอาอันนี้เอาทูบไปอัน
อ่าให้พอเสียบทูบบัดนี้
อันทูบก่อนเนาะ
อ่า เดี๋ยวเว้นสิตกดินเลยน้องเชอ ไปลูก วายวายวาย โดยเอาของเจ้านี่ถือไหมลูก ฮึบ่เอานมเพิ่นบ่เอา โดย เรียบร้อยเด้อบ่สะ ไปไปวางไว้น้ำพอเจ้าได้ลูกเด้อ เอาให้น้องเชอย่างไปน้ำเลยเด้อ ไปคอยย่างเด้อยันลมเด้อ คอยคอยคอย คอยคอยคอย อ่ะให้น้องเชอทูบไปนี่ลูก ทูย่าไหมลูก ทูโดย ให้พ่ออุ้มมาเด้อ อืม
ไปไปไป
โดยไปลูกปะ
แล้วแล้ว
ทูแล้วบ่
ดูจ้า
ป้าไปนั่งอยู่โฮมเย็นๆป้าเดี๋ยวแม่มัดผมให้เนาะผมยุ่งนะ นอนกับข้าวเดียวตื่นเลย <laughs> ยังซี่ไวๆอยู่กับน้ำแดงไปเลยเพิ่นจะได้น้ำดีโด ไปหาไปซื้อเอาเนาะเนาะ มาว่าจูเนี่ย แน่ ไป ไปนั่งอยู่เย็นๆน้องเชยเนาะห่มไหมเนาะ
ไปเด้ ผมไม่ว่า
พุ่นน่ะไปซื้อหมากนั่นปะซื้อหมากม่วงให้น้องเชยว่าพุ่นน่ะ
ไปผู้ข้างเทิงพุ่นบ่
เทิงบ่มีทางขึ้นบ่
โอ้ โอ้ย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 
บ่มีทางขึ้นก็อยู่ลุ่มพี่ละสะ เนาะไปหานั่งดินอยู่ลุ่มเนาะ
เอาอยู่ห่มนี่บ่
นั่งอยู่ห่มนี้ละค่ะ มาแม่มัดผมให้ก่อนมาผมฟูแท้
ครับ
มานี่
ตึม
นี่นั่งอยู่ท้องพญานาคนี่ อ่าเถอะ น้องเชยลอยน้ำไปฝั่งไทยอยู่ลูก ลอยน้ำไปหาป้าลุงอยู่ฝั่งไทยผู้เด้อ
โมเมนต์โตโน่เด้เนาะโมเมนต์ไอ้
ลอย <laughs> ลอยน้ำคืออันไอ้ตัวโน่บ่
เหมือนไอ้โตโน่ได้ลอยโค้งเนาะ
ลอยน้ำคือไอ้ตัวโน่ไปเลยน้องเชอเดียวเงียนคอบางอยู่มาแม่มัดผมให้
เหงาเหงาเหงา กะโอเคเนาะวันนี้พี่น้องเลย อ่ากะ
ใจน้องเชอนะน้องเชอ
มานั่งพักผ่อนอยู่ใต้ท้องพญานาคเนาะ
อ้าวยังไงนี่ ยังไง
อื พี่น้องเอ้ย
เปียกอยู่หัวเปียกอยู่
แขกคนก็กำลังเดินทางมาพี่น้องเอ้ยเนาะยั่วยั่วมาผู้
ว่ายามแรงเนาะยามแรงมาย่างดีกัน
อ่าเลิกเรียกเลิกงาน พากันมากราบไหว้มื้อนี้ก็เป็นวันศีลพี่น้องเอ้ย อ่าจังพ่อจังว่า อ่าเพิ่นขายคันมักเวงเนาะริมทางโอ้ถือว่ามา
ขายคันมักเบงปะ
พาอันลูกพาเมียมาถึงมื้อถึงวันแล้วสาพนีพี่น้องเอ้ย <laughs> ถือว่ามากราบมาไหว้ถือว่า
เอาเห็ดตีนชูงแค่เนี่ย
ถือกับ มื้อวันศีลพอดีเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ย้
โอ พักผ่อนพอดีพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ <laughs>
คำกูนี่แห้งสีเย็นกูนี่เนาะอากาศเนาะ
แม่นแม่นทางบ่เตียงเพิ่นก็ยังบ่ทันมาอยู่พี่น้องเอ้ยว่าสิมาอยู่
เนาะจากเราฮอดใส่บ่โทรหาเรา
ยังมาฮอดไสแล้วเด้พี่น้องเอ้ย
บ่โทรหาเอ้ยบิวแน่น้องเชื่อผู้จักถอดเกิบแต่เพิ่นฮอด
บ่ เอ
โทรหาเอ้ยบิวแน
อโด่ ย
พอกันพอกันพอกันมัดผมได้กัน
มาชมบรรยากาศตอนแลงๆสองพังโค้งพี่น้องเอ้ย
มัดผมกัน โดย
อ่าพักผ่อนเนาะ
พักผ่อนมื้อหนึงติ
พักผ่อนมื้อหนึง อ่าวันครอบครัว ของพี่น้องเอ้ย
มื้อนี้วันครอบครัวบ่น้องเชื่อ มื้อนี้วันครอบครัววันอ่านครอบครัวด้วยใช่ใช่ใช่วันครอบครัวด้วยสบายดีสบายดีแล้วมื้อนี้นะโอ้ย
บ่ เอ้า
พอกันอ่า มัดผมกันสี่ข้างหนึง
อืมถ้าบ่เตียงมาผู้ใดพี่น้องก็สิพากันหากินข้าวกินน้ำเนาะ
สี่ข้างหนึง เนาะยังไม่ได้กินข้าวเลยวะ
เอ่อยังบ่ได้กินข้าวเลย
เอ้ยพี่มาแม่จับ
อ่ะ อับอับ
ใช่หัวสี่ข้างหนึง
อืม
โอ้ย
ไหน
นั่งอยู่ห่มเนาะ นั่งอยู่ห่มใต้ท้องพญานาคว่าน้องเชอขอพรนะบ่เมื่อกี้นี่นะ
ก่อน
เจ้าขอยัง เจ้าขออันเลขหกโตบ่
เออ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไปได้ไรปะไปย่างมึงบ่คือนั่งอยู่นี่นี่ ไปหาเลาะบ่
ไปหาเลาะแล้วค่อยกลับบ้านนี้เนาะมีแต่หา
ไปหาเลาะซะปะ
บน แนวกินกับบ่มีซ้ำพี่น้องเอ้ย
หาเบาเตียงมาก่อนจังหา อันแนวกินข้าวกินน้ำเนาะ
อืม
ตอนนี้ก็พาน้องเชอย่างเลาะเย็นๆก่อนป้าริมริมคลองนี่แหละ
ไปหายังเลาะสูดบรรยากาศ
โดย
สูดอากาศเย็นๆริมคลองพี่น้องเอ้ยมอง เนาะอ่าแสงแดดกระทบแม่น้ำ
โดย
สีเหลืองทองอำลาม
โอ้ยบอกเลย มาไว้เพิ่นมีผานี่นั่นได้
โอเคเนาะ อ่าพี่พี่น้องเอ้ย อ้าตัว มันปั่นน้ำบ่อน
ขันน้ำเพิ่นโอ้โหน้องเชื่อว่าโอ
ปั่นน้ำขึ้น ปั่นน้ำขึ้น้มาปั่นมาหดอัน หดผักหดหญ้าพี่น้องเอ้ย
พดหญ้าพดหญ้า
อาผู้เนาะทั้งผู้ทั้งเหนือผู้พี่น้องเอ้ยเป็นครัวเนาะครัวมิตรภาพไทยลาวแห่งที่สองพี่น้องเอ้ย
พดหญ้าน้อง่เชื่อ
พูดแหละ
แห่งที่หนึ่งอยู่ไส
แห่งที่หนึ่งอยู่พูน
หนองคายบ่
หนองคาย
แม่นบ่นั่นแน่
แน่นเนาะ อันนี้ก็ อาโตพี่น้องเอ้ย
ไปโอ้ยเย็น
งาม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 เนาะ ทะเลเมืองลาวพี่น้องเอ้ย
ทะเลเมืองลาว ไม่ใช่บอกทะเลยังใช่
โอ้อากาศดีพี่น้องเอ้ยช่วงนี้
ทะเลเมืองลาว
บ่ฮ้อนบ่หนาวเกินไปเนาะ อ่า
ทะเลเมืองลาว
เอา อืม
แบบแบบเราเลยนะเออพี่น้องฟังไทยอยู่ผม ไป มาเรียกมา
เอาโอเคเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิโทรหาบ่เตียงเพิ่นก่อนจักมาฮอดใส่แล้วพี่น้องเอ้ยก็สิพากันไปหากินข้าวกินน้ำก่อนบัดนี้เนาะแต่มาเก็บรูปถ่ายรูปภาพเก็บไว้ก่อนพี่น้องเอ้ยเอออ่าถ่ายรูปภาพคู่ไว้กับครอบครัวก่อนอ่าวันครอบครัวพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้
นางงามค่ะ ตอนครอบครัวมันเชียอ่ะเชีย
พา
ลู กเด้อ
ครอบครัวมาเที่ยวมื้อนี้เนาะแม่น้องเสือเพิ่นเนาะ
โดยค่ะ
อยู่แต่เฮือนได้ก็โอ้ยพี่น้อง <laughs> เราก็
เร็วให้เร็วหน้า
อ่ากำลังแล้วเข้าเนาะ
เร็วให้เร็วหน้าได้มาเที่ยวน้องเชีย
อืม บ่
โดยอาหารอยากไปอยากลงเลย
ไปซะเนาะ ไปหาถ่ายรูปกันบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะ
อ่ะลง โดยโดยโดยบ้านลากันลากันบ๊ายบายกัน
เดี๋ยวลาก่อนไหม บ๊ายบาย
บ๊ายบา ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องจ้ะ
บ๊ายบายบ่ ไอ้หนุ่มทุจ้าก่อนอยู่
อยากไปอย่างเดียวเลยทูจ้าทูจ้าก่อน
ทุจ้าก่อน
ทูจ้าโดย
นี่
ไปไปไปสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะ
โดยโดยไปซะเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ
เดี๋ยวถ้าเอื้อยบิวมาเนาะ
โดยกะลาคลิปนี้ไว้สำนี้ก่อนพ่อแม่พี่น้องเลยอ่าทางแม่น้องเซอร์เพิ่นถ่ายทำบรรยากาศ อ่าริมแม่น้ำโขงเนาะอ่ายามแลงให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งชมน้ำกัน มื้อนี้พี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องแม่น้องเซอร์เพิ่นเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ ไปแล้วพ่อแม่พี่น้องเด้อสบายดีเด้อ